แต้มแรกครับพี่น้องครับผม ใส่มาถึง 10 นาทีครับ กินแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เซียงบีนกเขาใหญ่สายเพนียดเมืองร้อยเอ็ด เช้ามื้อนี้ก็ยังอยู่ร้อยเอ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง สิเดินทางกลับสมุทรปราการช่วง 9 โมงนะครับ ออกมาเก็บกู้เบ็ดพี่น้อง เมื่อคืนว่าใส่ไว้ได้หนึ่งแต้มนะครับ คือจั่งคลิปตอนต้นนั่นแหละ มาลุ้นนำกันว่าเช้านี้สิมีแต้มบ่ครับ เพราะว่าสวยมาแน่ว่าสิเอานกขึ้นแหกครับ วันอังคาร นกใหม่สองตัวที่ผมได้บอกไปนะครับ คือเจ้าบ้องตี้กับเจ้าดอนกลางนะครับ ไปลุ้นเบ็ดนำกันพี่น้อง อยู่หน้าเจ้าของครับนี่ แต้มที่สองครับ เช้านี้ก็หมานคือเก่าแล้วพี่น้อง ปลาค่อนะครับ พอได้ให้ผู้เฒ่า แล้วแลงแล้วงายครับผม ไป เข้าไปบ้านไปไล่นกใส่เพนียดก่อนครับ แหก เอามื้อเอาเว็นก่อนมื้อนี้ เจ้าดอนกลางนะครับผม เข้าเพนียดครั้งแรกแล้วก็ขึ้นต้นไม้แล้วครับ รอเบิ่งว่าสิขันบ่นี่ อยู่ในกรงนี่ว่ามันตุ่มสิแตกครับพี่น้อง นกอายุกรงบ่ทันพอปีเด้ครับ เพิ่นต่อได้ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นปีใหม่ปีนี้อายุกรงยังสิครบปีหนึ่ง แต่ก็แหกเอามื้อไปก่อนครับ แหกวันอังคาร ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วล่ะครับ วันอังคารนะครับ ความเชื่อคนไทยว่าเป็นมื้อแข็ง ผู้เฒ่าสูตรโบราณแถวบ้านผมนะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้แหกวันอังคารนะครับ นกใหม่ ที่เราเข้าเพนียดเทื่อแรก รอเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิขันบ่นี่ เอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็สิเอาเจ้าบ้องตี้ขึ้นต่อนะครับ บ้องตี้สิดิ้นจักหน่อยครับ บ่นิ่งปานนี้ เบิ่งความนิ่งครับ โอ้ คันแม่นอายุกรงปีกว่าๆแล้วผมเอาไปนำนี่ครับนี่ เอาไปฝึกอยู่สมุทรปราการเลย แต่อายุกรงประมาณ 9 เดือน 9 เดือนหรือ 10 เดือนนี่แหละครับ เป็นเจ้าของเพิ่นว่าดอก แบ่งมาพร้อมเจ้าเต็งหนึ่งครับ แต่ว่าเจ้าเต็งหนึ่งตอนนี้แบ่งไปให้ป๋าวิเชียร อยู่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เอาใส่ไปนี่จักชั่วโมงหนึ่งจึงสิเอาลง ครับ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ขึ้นต้นไม้แล้วก็มีเสียงเลยครับ บ่ตื่นบ่หยังนะครับ อายุกรงบ่ทันถึงปี ถือว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ ของเซียงบีนกเขาใหญ่เลยล่ะ แบ่งมาจากบ้านดอนกลาง อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอามาพร้อมกับเจ้าติ่งหนึ่ง ตัวนี้เพิ่นว่าแม่นบ่ต่อก็เอาไว้ถ้าฟังก็ได้ว่าซั่น เป็นนกตัวใหญ่ตัวพุ่มนะครับ พุ้นล่ะ ได้แหกแล้วบัดนี้ กลับมาเกี่ยวข้าวนะครับ จั่งว่ากันอีกครับพี่น้อง ที่จริงคันรอได้นะครับ จัก 2 ปียังฝึกก็ได้ ให้อยู่กรงมันดีๆ เลยครับ แต่ว่าคันปีกว่านี่ก็บ่มีปัญหาแล้วล่ะ บ่หลบนกแล้ว ครับ บางท่านอาจสิบ่รออายุนะครับ บ่เกี่ยวว่าซั่น บ่เป็นหยังครับ อันนี้เป็นสูตรของค่ายใดค่ายมันครับพี่น้อง บ่ว่ากัน แหกมื้อใดก็ได้ครับ มื้อใดก็ดีหมดนะ แต่ว่าของผมถือคติวันอังคารนะครับ ตามสูตรครูบาอาจารย์เพิ่นสอนวิชามาครับ เดี๋ยวสิเอาเจ้าบ้องตี้นะครับ ขึ้นต้นไม้พี่น้อง เพราะว่าสาวมีอันเดียวครับ <laughs> สาวอันเก่าหักแล้ว สิได้สั่งซื้อสาวใหม่แล้วพี่น้อง ครับ เจ้าบ้องตี้พี่น้อง นกจากพี่หมูนะครับ นกของขวัญจากพี่หมู เข้าเพนียดครั้งแรกคือกันครับผม ก็บ่ดิ้นปานใดพี่น้อง แต่ว่าสูตรผมคือพยายามไล่ให้มันเข้าครับ อย่าเอามือไปจับ มันสิหยามนะครับ คันบ่จำเป็นอีหลีผมสิบ่จับนะ ผมสิเอาไม้ไล่เอา ไล่จนกว่ามันเข้าครับ เฮาเพียรเอาพี่น้อง นี่ อยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวจั่งเอาขึ้นครับผม ครับ เจ้าบ้องตี้เนี่ยก็ชักขึ้นต้นไม้ไว้แล้วทีนึงครับ ก็ขันโยนก็ยังอยู่ แต่ว่าตัวนี้ใส่เพนียดครั้งแรกครับผม แหกคือกัน ตัวที่สองนะครับ เจ้าบ้องตี้ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีครับ เชลยพี่หมู ท่าม่วง ครับ นัดกันสิ้นเดือนแล้วก็เพิ่นลักไปทองผาภูมิได้สองแต้มว่าซั่นบักอืด เก็บไว้หลายๆ ดอกครับ เชลยทองผาภูมิซั่นดอก เดี๋ยวผมไปจัดการให้หมดนะครับ เพราะว่านัดป๋าอ้วนหนองแซงสิ้นเดือนนะครับ สิมาหาเพิ่น สิมากินข้าวปลานำเพิ่น ก็สิไปเอาเชลยมาแต่พุ้นก่อน จั่งมาให้เพิ่นครับ ท่านใดที่ทักมาขอแบ่งไม้แก่นขาม คือเห็นในคลิปเด้อพี่น้องครับ ผมส่งไปอำเภอโพนทองแล้วเมื่อวานนี้ อยู่นี่เหลือก็เหลือแก่นติดแก่นบ่หลายครับ ก็ว่าสิเฮ็ดเพนียดคือกันครับ ใส่ไว้นี่จัก 30 นาทีพี่น้องจั่งสิเอาลงครับ เจ้าบ้องตี้ ครับ เตรียมเดินทางแล้วพี่น้อง กงท่านใดแน่ก็จั่งรอรับนะครับเด้อ สมุทรปราการ สองท่านครับ แล้วก็ปะท้ายนี่หนึ่งท่านนี่ ไปฮอดนี่เอาส่งให้เลย ครับ เจอกันอยู่ปราจีนครับ เพื่อนร่วมเดินทางมื้อนี้ก็คือเจ้าริวตันครับ กับเจ้าลำเพิ่นนะครับ อยู่ในรถนำคน อากาศร้อนพี่น้อง ไว้นอกบ่ได้ดอก ครับผม นี่แหละเสบียงก็ได้ พอดี พอผมไปหน้าครับ เอากบหน่อยไปปล่อยไปสั่นว่า ไปกลับก่อนพี่น้อง กลับไปสู้งานอีกนะครับ กันบุญพาวาสนามีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตานะครับ ก็สิได้ย้ายมาหรอก สู้ไปพี่น้อง สู้ไป เจอกันที่ปราจีนบุรีครับ ซี่อยู่อำเภอประทายนะครับ มารับเอาเพนียด เพิ่นจัดเทนอีกหลังหนึ่งนั่นฟ้าเนาะ ครับ เอาค้อนบนหลังหนึ่งแล้วก็เทนหลังหนึ่ง เลี้ยงหลายบ่ครับนกอยู่บ้าน ครับ
10 กว่าโตครับ
โอ้ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาแวะ บ่ไกลบ่ไกลครับ ทางผ่าน ขอบพระคุณหลายๆครับ อยู่ประทายครับพี่น้อง ท่านใดอยู่ใกล้ก็มายามเพิ่นได้ครับ นกหลายบ่ครับ นกป่าเฮา
หลายหลายครับ
หลายแต่ว่าเหนียวเนาะ ครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณป๋าหลายๆครับผม เพิ่นอยากได้เชลยเมืองกาญจน์อยู่ว่าซั่น เดี๋ยวรอบหน้านะครับ จัดให้ เพราะว่าเป็นทางผ่านกลับมาบ้านอยู่แล้วครับ คันบ่ได้ไปเส้นขอนแก่นก็ถึงผ่านเส้นนี้ประจำนะครับ เส้นอำเภอประทายนี่แหละ ขอบพระคุณครับผม FC จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีโอกาสสิได้มาต่อนกนำเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าเขตนี้นะครับ เซียนนกหลายขนาดเลยนะครับ แถวประทาย โนนแดง บ้านใหม่ชัยพจน์ นี่นะครับ พุทไธสง พิมาย ชุมพวงนะครับผม ขอบพระคุณครับ เดินเอียดอยู่โคราชครับพี่น้อง มีติดรถไปหน่อยหนึ่งครับ สำหรับแบ่งให้ FC ท่านใดสนใจ โทรมาได้ครับเด้อ แห้งดีขนาดครับผม มารอบก่อนนี่มันเปียกครับ แต่รอบนี้แห้งแล้วครับผม สามารถจัดส่งได้เลย มีแถมให้ FC ทุกท่านครับ กะเมิดรอบนี้ก็พุ้นละครับ ออกพรรษาเมือบ้านอีกครับ จั่งสิได้มีมาแบ่งให้นะครับ เพราะว่าเดือนหน้ากันยานี่บ่มีวันหยุดยาวครับ จบแล้ว <laughs> มีอีกทีหนึ่งก็คือเดือนตุลาคมนะครับ ปิดเทอมพุ้นละ ปิดเทอมจั่งสิได้มาบ้านจักมื้อพวกพี่น้อง อาจจะมีอบรมนะครับ ก็ต้องรอปลายทางทางจังหวัดเพิ่นตอบรับมาเรื่องโอนย้ายครับ ไปเจอกันอยู่ปราจีนครับพี่น้องครับ มาฮอดปราจีน โอ้ เกือบ 5 โมงพี่น้อง รถติดบักอย่างคักครับ คือจั่งฝนสิตกนี่แหละครับนี่ โอ้ บรรยากาศบ่เป็นตาต่อนกดอกครับ เบิ่งก่อนครับ มันนกป่าขันผมก็สิเอาขึ้นอยู่ดอก จะลำเพิ่นก็ได้ คันบ่เป็นตาต่อก็สิบ่ต่อครับ พุ้นน่ะ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวนาปังแล้วพอดี ครับ เพิ่งเดินทางมาถึงสมุทรปราการก็เอาเพนียดมาส่ง FC เลยครับ ป๋าสุพลนะครับผม มือใหม่แต่ว่าบ่ธรรมดาครับ ครับผม ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ คอนบนชุดนี้ครับ มาส่งที่ตลาดขจรวิทย์ บางพลีสมุทรปราการครับ ตลาดหัวถนนพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในเมืองครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ มันๆ ครับ มันๆ
เอาไปไว้ที่หรอ
ครับ ครับผม ครับผม เพนียดเถนหลังสุดท้ายของชุดนี้นะครับพี่น้อง โอ้ มี FC จากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ปิดไป ปิดก่อนผมสิเอาเพนียดคอนบนไปส่งให้พี่สุพลบ่หันละครับผม มื้ออื่นสิจัดส่งให้เพิ่นทางไปรษณีย์ครับ ไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขอบพระคุณ FC ที่ให้การสนับสนุนครับผม พอได้ค่าน้ำมัน พอได้เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่านะครับ พอเพิ่นได้มี ทุนทรัพย์ไปเอายาเพิ่นว่าครับ อันนี้ดามค้อนไว้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับส่ง อันนี้พ่อชัยดามให้แล้ว เอาไม้ไผ่ใส่นะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเพนียดครับ อันนี้ก็ดินเอียดครับผม มื้ออื่นก็สิจัดส่งให้ FC 2 กิโลกับไม้กระดูกใส 20 ท่อนครับผม ก็แห้งแล้วครับพี่น้อง แห้งดีแล้ว เอาไปก็กินได้เลยครับ มันก็ซุ่มๆ แน่แหละครับ หน้าฝน แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ใส่ในกระบอกกินได้เลย ครับ ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าพี่น้อง <laughs> ออกจากบ้าน 8 โมงครับ มาปราจีน มาฮอดปราจีน 5 โมง มาฮอดห้องแล้วก็เอาของไปส่งให้ FC เนี่ยนะครับ กรงกะสองใบนะครับ มื้ออื่นส่ง FC ปากน้ำครับ มื้ออื่นหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็บ่จักครับ รอเพิ่นความก่อน กะของที่เอามาจากพ่อชัยชุดนี้นะครับ เพนียดหกหลัง กรงห้าใบนะครับ หมดแล้วพี่น้อง ของผมจ่งไว้ใบหนึ่งครับ จ่งไว้ถ้าใส่อยู่บ้านใบหนึ่งครับ แบ่งมา แบ่งสี่ใบ เพนียดหกหลังครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ท่านใดสนใจดินเอียดไม้กระดูกใสโทรมาได้ครับ 0887413944 0887413944 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ